ไข่ผำพืชจิ๋วโปรตีนสูง ลักษณะของไข่ผำนะคะ ก็เป็นพืชน้ำลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะ มีสีเขียวสดมองเหมือนไข่ปลาเล็กๆนะคะ ดูเผินๆอาจไม่สะดุดตา แต่ไข่ผำคือทรัพยากรทางอาหารที่ทรงคุณค่าทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์คุณเอ๋นะคะ เจ้าของสวนป่ารีสอร์ทนะคะ ที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไข่ผำนะคะ เพราะว่าไข่ผำนะคะ สามารถรังสรรค์อาหารได้หลายเมนูเลยค่ะ เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถทำเมนูได้หลากหลาย จากการไปดูงานนะคะ พบว่าไข่ผำนะคะ สามารถเพาะเลี้ยงได้ง่าย ใช้น้ำน้อยโตเร็ว และเก็บเกี่ยวได้ 2-3 วันนะคะ ต้นทุนต่ำแต่สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเกษตรกร ราคาปลีกในท้องถิ่นนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 80-200 บาทค่ะ ยิ่งเลี้ยงในบ่อที่สะอาดมากเท่าไหร่ ราคาก็สูงตามนั้นเลยนะคะ หากนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูป เช่นผงโปรตีนเครื่องดื่มหรืออาหารสุขภาพ ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้หลายเท่าเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ไข่ผำยังมีศักยภาพในตลาดโลก โดยต่างประเทศนะคะ ให้ความสนใจนำไปต่อยอดอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคตนะคะ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ที่มีโอกาสเติบโตสูงมากเลยค่ะ แต่ถ้าจะเลี้ยงให้สะอาดนะคะ ก็ควรใช้น้ำสะอาดไม่ปนเปื้อนสารเคมีนะคะ ไข่ผำนะคะ ต้องการแสงแดดที่พอเหมาะไม่ร้อนจัด ถ้าแดดแรงเกินไปนะคะ ก็ควรมีสแลนพรางแดดด้วยนะคะ ไข่ผำจึงไม่ใช่แค่อาหารพื้นบ้าน แต่เป็นทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจและอาหารแห่งอนาคต ที่จะช่วยสร้างทั้งสุขภาพดี และรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนไทย